สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ มาพ้อกันอีกจักคลิปพี่น้อง หลังจากเว้าไปก่อนหน้านี้ว่าคลิปต่อไปมีข่าวสิเว้าสู่ฟัง เป็นข่าวเกี่ยวกับผู้ที่อ่ามักเสี่ยงโชคอืมมักเสี่ยงโชคนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าอีหยัง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อ่าพ่อเอกแม่หน่อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี พ่อกานต์ชัย โดยเฉพาะ เอฟ ซี พ่อกานต์ชัยกับแม่หน่อยเด้อพี่น้องคะมื้อเช้าได้เบิ่งคลิปกับพ่อกานต์ชัย เบิ่งคลิปตอนที่แม่หน่อยเพิ่นไปเพิ่นไปตลาดกลับมาพี่น้อง หลายคนเห็นแล้วเห็นแล้วแม่นบ่คะเห็นหยังเห็นหยังเห็นแล้วเห็นเรื่องแม่หน่อยเว้าความฝันแม่หน่อยเว้าความฝันสู่ฟังแล้วก็พ่อกานต์ชัยก็เว้าความฝันสู่ฟัง เอาความฝันพ่อกานต์ชัยก่อนละกันเนาะความฝันพ่อกานต์ชัยหลังจากที่ไปบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งไปนอนอยู่บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อกานต์ชัยฝันว่ามีผู้หญิงผมสั้นเป็นคนแบบสมัยโบราณเป็นคนเก่าคนแก่คนผู้เฒ่าว่าซั่นเถาะสมัยโบราณมาหาเพิ่นในความฝันน่ะเนาะซึ่งแม่หน่อยก็ว่าเป็นปู่เป็นย่านั่นละว่าซั่นเนาะปู่ย่าผู้เพิ่นปกปักรักษาอยู่หันละจังซี่เนาะแสดงว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเพราะว่าแม่หน่อยว่าเพิ่นมาดีอืมเพิ่นมาดีเพิ่นมาหาพ่อกานต์ชัยน่ะแสดงว่าเพิ่นมาดีเนาะอ่าแม่หน่อยเว้าแบบนี้อ่าพ่อกานต์ชัยว่าเออก็สาธุเนี่ยแม่จังซี่เนาะคือเพิ่นฝันแบบนี้นี่คือนี่คือเรื่องราวที่พ่อกานต์ชัยฝันก็เลยว่าพี่น้องถ้าฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงอืมผู้เฒ่าผู้หญิงผมสั้นผู้เฒ่าผู้หญิงมาหาจังซี่เนาะพี่น้องว่าจังใดอ่าผู้ใดแปลแปลความฝันแปลความฝันเก่งๆอ่าแปลความฝันได้แปลความฝันเป็นแปลว่าหยังน้อพี่น้องเอ๋ยเป็นข่าวดีนะแม่นละแม่นข่าวดีแน่ๆแต่ว่าข่าวดีนั่นถ้าเป็นผู้หญิงมาหาแบบนี้ข่าวดีนั่นคือจังใดอีหยังจังใดผู้ใดแปลความฝันเป็นเด้อกะเว้าสู่ฟังแน่คอมเมนต์มาใต้คลิปแน่เด้อพี่น้องคะนี่คือความฝันของพ่อกานต์ชัยหลังจากนั้นเพิ่นกะย่างไปหาแม่หน่อยเนาะแม่หน่อยกลับมาจากตลาดพอดีพอดีแม่หน่อยไปซื้อกับข้าวกับน้ำไปซื้ออ่าแนวจะมาเฮ็ดกินมื้อนี้ซึ่งมีผู้อ่ามีผู้มาซอยงานเรื่องงานบุญกฐินงานบุญกฐินบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งสามสิบ สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เนาะซึ่งยืนยันสุยางข่าวก่อนหน้านี้ก็คือได้เว้าไปแล้วพ่อเอกเพิ่นก็ได้โพสต์ออกมาทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจแล้วนะคะพี่น้องยืนยันว่างานบุญกฐินวัดบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนี้ยังมีงานบุญกฐินคือเก่าเหมือนเดิมแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับมหรสพทำการแสดงคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ยังคงจะได้อ่าได้ม่วนซื่นคือเก่าเพียงแต่ว่าเพิ่นก็จะปรับปรับรูปแบบของการแสดงหรือว่าปรับปรับให้เหมาะสมเป็นการอยู่ในช่วงของการถวายอาลัยอ่านะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะปรับให้เหมาะสมแล้วกับพี่น้องผู้ที่จะไปร่วมงานก็ขอความร่วมมือเนาะพี่น้องแต่งกายสุภาพแต่งกายแบบว่าใส่เสื้อสีดำสีขาวหรือว่าโทนสีที่บ่ฉูดฉาดจนเกินไปเพราะว่าเป็นช่วงที่เฮายังคงถวายอาลัยอยู่นะคะพี่น้องกะกับกับแบบนี้ส่งเข้ากันแล้วก็เว้าความฝันของแม่น้อยบาตานีหลังจากที่แม่น้อยกลับมาจากตลาดนะมาพ้อพ่อกานชัยแม่น้อยก็เว้าให้ฟังว่าแม่น้อยก็ฝันเมื่อคืนแม่น้อยฝันฝันดีแฮงพี่น้องเอ๋ยฝันดีคักดีแน่อีหลีแม่น้อยฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้แม่น้อยอันเต็มโต๊ะเลยว่าซั่นโต๊ะบักใหญ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นซี้ไปหม้องเป็นเป็นเป็นแคร่น่ะเนาะเป็นโต๊ะน่ะเพิ่นบอกว่าแม่น้อยว่าเงินเต็มเลยอันแม่น้อยน่ะกวาดกวาดเอาเงินนั่นใส่กระสอบพี่น้องกวาดเอาใส่กระสอบเลยในความฝันนะคะป๊าดเนาะพี่น้องสะออนสะออนบุญเพิ่นพี่น้องบุญบารมีเพิ่นความฝันนั่นคือความฝันนั่นคือว่ากวาดเอาเงินเงินหลายแฮงแม่น้อยว่าเงินหลายแฮงมีคนเอามาให้หลายแฮงกองเต็มโต๊ะว่าซั่นอันข่อยน่ะกวาดเอากวาดเอาแม่แม่น้อยว่ากวาดใส่กระสอบว่าซั่นเว้าแบบนี้เลยพี่น้องคะก็เลยว่าอู้ยสาธุเนาะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยสาธุบุญบารมีเนาะบุญบารมีของแม่น้อยพ่อเอกของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าแม่นคือความฝันนี่เนาะก็จะแม่นแม่นอยู่ดอกพี่น้องซุมื้อนี้ก็มีแต่ผู้เอาเงินอ่ามาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือว่านั่นล่ะนะคะอันเงินทำบุญก็ต่างหากพี่น้องเงินเอามาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ก็ต่างหากเงินให้แม่น้อยก็ต่างหากว่าซั่นเถาะเนาะก็คือความฝันเพิ่นคือว่าแน่แม่คือว่าเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็แม่นจังซั่นอยู่พี่น้องเอ๋ยคือมาทุกสารทิศคือว่านั่นล่ะนะคะแล้วเพิ่นแฮ่งฝันดีแบบนี้ก็แฮ่งจะมีไปหน้าอือห่างมีไปหน้าคือว่าเนาะสาธุนำเพิ่นสาธุกับแม่น้อยเนาะเออให้ความฝันเป็นจริงซุอย่างคือว่านั่นล่ะแล้วพี่น้องคะแม่น้อยน่ะก็เว้าออกมาเอออันแปดห้าบ่เพิ่นว่าอืมแปดห้าหรือห้าแปดนั่นล่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้ล่ะแม่น้อยน่ะเว้าเว้าออกมาค่อยๆดอกอันนอนเพิ่นนอนเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่ทันได้นอนพี่น้องเตรียมงานนี่ล่ะแม่นบ่เพิ่นก็เพิ่นก็เลยว่าอันเพิ่นก็เลยว่าแปดห้าอิหยังจั่งซี้น่ะนะเพิ่นหลุดออกมาอันนี้ได้ยินดอกพี่น้องหรือพี่น้องแปลซอยแหน่เถาะอืมแปลซอยแหน่เถาะพี่น้องฝันแบบนี้แปลความหมายก็คือดีแม่นบ่พี่น้อง ดี อ่า แม่นบ่ ต้องคือดีล่ะ เอาเงินมาให้เป็นหยังสิบ่ดีแม่นบ่พี่น้อง แล้วดีแล้วมีอิหยังเพิ่มเติมอีกบ่พี่น้อง พี่น้องซอยแปลแหน่ เออ หรือว่าแปลเป็นตัวใดอิหยังจั่งใด แปลเบิ่งล่ะพี่น้อง แล้วก็พิมพ์ไว้ใต้โพสต์แหน่เด้อพี่น้อง ใต้คลิปแหน่เด้อ เออ คอมเมนต์ไว้แหน่เด้อเนาะ สาธุไปนำกัน สาธุไปนำแม่หน่อย เออ ที่เพิ่นฝันดีแบบนี้ ก็พอดีนั่นล่ะ สิมีคนมาร่วมบุญหลายตินั่นพี่น้องเอ๋ย งานบุญกฐินปีนี้แฮ่งสิยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาเนาะ แสดงว่าสิมีพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนี่หลั่งไหลมา มาร่วมทำบุญนำหลายติ เพิ่นฝัน เพิ่นฝันดีอีหลีพี่น้อง เพิ่นฝันดีอีหลีเนาะ เอาเงินมาให้กองเต็มโต๊ะว่าซั่น เว้าสู่ฟังนี่ล่ะพี่น้องคะ ว่าเออเนาะพอดีไปอันฟังคลิปพ่อกานต์ชัยพอดีพี่น้อง กะข่าวเด้อพี่น้องเด้อ ข่าวอาจจะบ่ทัน บ่ทันเต็มที่ปานใดนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยทันข่าวปานใดด้วยภารกิจจำเป็นได้หลายอย่างพี่น้อง ก็จะพยายามนะ เพราะว่าคิดฮอดคิดถึงเว้าข่าว แล้วก็จะเว้าที่หลากหลายขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ จะเว้าที่หลากหลายขึ้น แล้วก็จะสลับกับคลิปบางอย่างที่แบบเป็นคลิป อาจจะมีพากย์เสียงใส่นำจั่งซี้เนาะ เป็นคลิป เอ ไอ เป็นรูป เอ ไอ ตามยุคตามสมัยพี่น้องอยู่ในเพจ เพราะว่าพยายามแยกเพจอยู่ยังเฮ็ดบ่ทันได้ ก็เอา เอาตุ่มๆใส่กันไปก่อนละกันเนาะ อือ เอาตุ่มเอาโฮมใส่กันไปก่อนนะ ขายข่าก็ยังขายอยู่พี่น้อง ข่าเกษตรแดงใหญ่ยังขายอยู่ นี่ผู้ใดอยากได้ไปปลูกก็สั่งมา เอาแบบนี้แล้วกัน มุนอุยปุยใส่กันไปเลยนะคะ ตอนนี้อยู่นำกันนี่ล่ะไปก่อน เพราะว่าแยกแล้วบ่สำเร็จพี่น้อง แยกแล้วพี่น้องก็ยังอยู่หม่องเก่า เออ ก็บ่ไปนำคือเก่าจั่งซี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้นำกันเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่คิดฮอดคิดถึงกันที่ติดตามกันอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปัน โชคโชคมันมันไปร่วมบุญบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ